นั่นนายมันเดกุใช่ไหมมาอยู่กับฉันตัวแรกเลยมานี่ นารูโตะก็ต้องมาป่ะ โอ้ยอิจิโกะตังไม่พอดิเดี๋ยวแป๊บนึงปั๊มตังแป๊บมันยังไงวะ เหยียบแท่นนี้ป่ะ เขียวๆอ๋อหรือรออะไร อ๋อเหยียบแท่นแล้วก็ตังก็จะเพิ่ม เฮ้ยนั่นมันกรนี่นาแป๊บหนึ่งนะ กร มานี่ ก่อน <laughs> อิจิโกะ นี่ตัวอะไรวะไม่รู้จักเฮ้ยโหคีรัวโคตรแพงเลย 2.2 อีเจ๊คนนี้คือใครอ่ะใช่เฟดปะเรื่องเฟดไม่รู้ เก็บตังค์แป๊บหนึ่ง สะสมหน่อย เฮ้ยอิทาชิ แพงมากเลยนะ เอานี้ล่ะเฮ้ยพี่วูป่ะพี่จินวูใช่ป่ะวะ Solo Leveling ร่างแรก โจโจ้เหรอโจทโร่เฮ้ยโซโลก็มาว่ะ แดงๆคือซื้อไม่ได้สิ แต่กัปตันนายนี่โอ้โห50 บาทเองเหรอ ขออนุญาตลบตัวซ้ำนะครับอิจิโกะกับกรออกไปก่อนเอาทรังเข้ามา เฮ้ยพิซซ่าว่ายังไงนายโอ้โหเดี๋ยว มันต้องสะสมตังค์ว่ะเสียดายตัวที่เดินผ่านนะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอ้ามันเอาอะไรไปอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเล่นอย่างนี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวทำไงอ่ะทำไงอ่ะเอ้ย อ๋อใช้มือตบ เหมือนมันจะวิ่งมาอีกแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหอย่ามายุ่ง เดี๋ยวนะปุ่มนี้มันคือการปิด ไม่ให้คนอื่นเข้ามา ทันจิโร่มานี่ไอ้หนุ่มเข้าไป เฮ้ยป้าซึนาเดะแพงครับ <laughs> วิ่งไล่วิ่งไล่ไอ้หมอนั่นมันไปทั่วดูดิ มันจะไปขโมยแล้วตีมันเดี๋ยวผมช่วยปะล่ะ เฮ้ยผมช่วยหมั่นไส้ชิบหายเลย แต่มันก็เล่นแบบนี้แหละเกมเนี้ยใช่ป่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องยุ่งครับ เฮ้ยมีร้านค้าด้วย เฮ้ยเปลือกกล้วยกับสเปรย์อะไรอะ เดี๋ยวลองดูดิ อ๋อวางกับดักให้ลื่นนะดิใช่ป่ะไอคนจะมาขโมยอะ เดี๋ยวเจอกูสเปรย์ละฮะ ใส่ต้องไปพ่นใกล้ๆว่ะเอาวางกล้วยก่อน เฮ้ยเก็บตังค์เอ้า กูโดนเองจนได้โอ้เฮ้ยตัวโปรดต้องเข้าแอสตา 3.3K มานี่เลย ดูเหมือนว่ามันจะมานั่นไงโอ้โหเอาอีกแกเผลอไม่ได้เอาโอ้โหอุ้มไปได้อีกเดี๋ยว อะไรกันเดี๋ยวมึงเจอ นี่ไอหมอนี่สเปรย์ตอด <laughs> เฮ้ย ฟีสเตอร์นิมนต์เลยครับ อันนี้ใครวะ เฮ้ย เอส โอ้ตังค์ไม่พอโหโคตรแพงดูเหมือนจะมีหลอดอะไรเต็มวะ เฮ้ย ให้ใส่รหัส ใส่ดูดิ เฮ้ย ได้โกโจ โกจา อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห อีกแล้วไอ้นี่ <laughs> เดี๋ยว กูอัดคลิปอยู่ใจเย็นๆ มาถี่ชิบหายเลยมานี่ ไอ้หนุ่มมึงมานี่ อยู่บ้านใครให้รู้บ้าง <laughs> ไหน โกโจโกจาก็ได้ เป็นยังไง ดูดิ เอ้ย มาแล้วนี่ไง โอ้โห อย่างเท่ โอ้โห ระดับตำนานด้วย อุ้ย โคตรรวยครับ ปะเก็บ ปะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เงาปะ โอ้โห แล้วอย่างแพง 7.8M ใครจะเก็บตังค์ถึงเนี่ยผมเพิ่งเล่น <laughs> อด